เราจะมาเริ่มจากการเตรียมถ้วยทาร์ตนะคะ วิธีการคือเราจะเอาไข่ขาวนะคะ ตีมันให้แตกๆสักหน่อย มาทาได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราไปวอร์มเตาได้ก่อนนะคะ วอร์มเตาร้อยประมาณแม่น้องใช้160องศานะคะ จะอบประมาณ5นาทีแค่ให้ไข่มันสุกค่ะ นำไปเข้าเตาอบค่ะ อบแค่5นาทีพอค่ะ เมื่อกี้5นาทีแล้วมันยัง ไม่สุกดีนะคะ แม่น้องเลยเอาไปอบเพิ่มอีก3นาทีรวมเป็น8นาทีนะคะ วัตถุดิบนะคะใช้แค่นี้แต่ว่าเราสามารถปรับได้นะคะ เรามาทำซอสมะพร้าวกันก่อนนะคะ เราจะคน ให้แป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยค่ะ มันเคลือบกันอยู่ เพราะเวลาเราใส่ของเหลวลงไปอะค่ะ มันจะทำให้มันคนเข้ากันได้ง่ายขึ้น นะคะ พอมันเคลือบเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ของเหลวลงไปนะคะ พอใส่ กะทิลงไปแล้วนะคะ คนสักรอบหนึ่งก่อน แป้งมันจะไม่เป็นก้อนค่ะ นี่น้ำมะพร้าวแม่น้องชั่งไว้แล้วนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลย แต่แม่น้องใช้ ไม้พาย คนประมาณสัก 1-2 นาทีอะค่ะ ให้มะพร้าวมัน สุกสักหน่อย เสร็จแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป รอประกอบร่างค่ะ นะคะ เราก็ใส่ถ้วยทาร์ตได้เลย เสร็จแล้วก็ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ก็คลิปนี้จบกันเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็ถามไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ส่วนใครอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมหรืออยากปรับสูตรเพิ่มเติม สามารถลงเรียนได้ที่ Kitchen Kunming นะคะ ติดต่อไปที่เพจได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเราจะทำขายนะคะ ขายแยกเป็นชุดแบบนี้ก็ดีนะคะ จากที่คำนวณมาคือแป้ง 6 ชิ้น 2 4 6 6 ชิ้น แล้วก็เนื้อมะพร้าวประมาณ 200 กรัมค่ะ น้ำซอส 200 กรัม ก็ไปคำนวณราคาขายกันได้เลยนะคะ เป็นชุดๆไป แม่น้องทำ2รอบนะคะ รอบแรกมันเลี่ยนไปหน่อย ก็เลยทำรอบที่2 ปรับแก้รอบแรกที่เราคิดว่ามีข้อเสียอะไรบ้าง แล้วเราก็มาทำรอบที่2นะคะ ก็ได้มาแบบนี้ ก็ น่าจะได้ลงสูตรให้ทุกคนได้ทำนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ